ราศีมีนชอบอะไรลึกลับ ยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ยืนกรานในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองนะ จะเป็นคนที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็จะเอาตัวเองเนี่ยเป็นที่ยึดนะเป็นหลักนะดังนั้นเนี่ยชอบค้นคว้าชอบทำอะไรที่เหมือนกับว่าจะอยู่กับตัวเองซะเยอะ ดังนั้นคนที่รู้ใจอ่ะก็มีได้น้อย แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้ใจแล้วว่าจะหลงรักนะจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น เพราะว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ชอบที่จะไปสุงสิงหรือคุยกับคนมากหน้าหลายตา แต่ถ้าใครรักเขาแล้วเขาดูแลดีแล้วก็รักจริง ดังนั้นใครที่รู้ใจราศีมีนนะก็จะชนะใจเขาได้ไม่ยาก ส่วนราศีมีนเองเนี่ยก็เสริมความมีเสน่ห์หรือความจริงจังความมุ่งมั่นของตัวเองอ่ะใช้กำไลยันดอกไม้สวรรค์นะซึ่งครบเครื่องทั้งการมีเสน่ห์แรงๆนะแล้วก็ได้เงินได้ทองอย่างรวดเร็วดังนั้น ราศีมีนนะเก็บไว้ให้ดีนะรักษาไว้ให้ดี